โอ้ยำเป็นตาแซ่บแท้เนาะบัดนี้ ควาย
ไปป่ะเมื่อคืน
ควายพุดเดิ้ล
ได้ไปป่ะ
นิดนึงเปล่าเมื่อนอนก่อน
นิดนึง
เราก็เปล่าเมื่อนอนเหมือนเจ้าไม่ได้เห็นข่อยดอก บ้านนี้เขากันตั้งแงงแล้วไหลเหรอขาลงเนี่ย
ไงกุ๊กจีบบ่
พู้น
เห็นแต่กำนันบินเพิ่นนั่นแหละโอ้ย
ยำ
ก็เจ้าว่านิดหน่อยเขามาหลายจนเลยบ่ไปนิดหน่อยทั้งอื่น
แม่นแม่น คนไปเขาบ่ค่อยเห็นหลายเลย ยามตี
เพราะว่ากันคนกล้วยเขาเข้าไปมันสิบ่มีหยังอะนะมันแต่คนกล้วยไปมันบ่รู้กันทางอื่นเด็กน้อยมันมานี่
แม่นแต่ทางอื่นมามัน แม่น
มันเป็นอีหยัง เมื่อนั้นไอ้ไปเบิ่งอันบ่เคยไปเบิ่งหมอลำคณะใหญ่กันพาตะโยมไปเบิ่งหมอลำเนี่ย
อ๋ออันนั้นน่ะ
อิหยังก็เอิ้นตรงไม้มิวสิกอิหยังนั่นน่ะ
แซ่บเสย
โอ้ใช่มันมีมาลงอยู่สว่าง
อันผู้นี้ก็เคยเต้นไปอยู่นำวงวง ในกล้วยมากับพ่อนั่นไปเต้นบัดนี้ เออไปเต้นบัดเด็กน้อยใส่หมวกกันน็อกมาถือขวดน้อยโยงเขาสิบ่ได้ตีหัวไว้เขาตีหัวเจ้าแล้วเขามาเนี่ย
พี่จุ่มไปลงรุ่นใดนี่
ตัวใด
บ่ได้เอามาลงจักตัวที
บ่มีแต่แต่โยงไปจุงเขาเอิ้นว่าจุงไปจุงเอาตัวใดเด้อ